พันใส่ขนมจีนก่อนจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาพ้อกันคือเก่ากับช่อง Phurita Chanel จ้า วันนี้พามากินตำกุ้งสดจ้านี่ใส่ข้าวโพด <coughs> แล้วก็ใส่ขนมจีนเนาะแล้วก็นี่จ้าเบิ่ง หมูอันแคบหมูติดมัน แซ่บแซ่บเลยมากมากแคบหมูติดมันแบบนี้เวลากินเข้าไปแล้วแบบมันนัวดีมาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า แคบหมู กรอบสนั่น <laughs> ครับ กินได้บ่มีเบื่อ มันตำบักหุ่งนี่แหละจ้ะ เบื่อ กรอบ อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้าพี่น้อง อยู่แถวบ้านก็เริ่มเย็นแล้ว มื้ออื่นสิได้ออกเดินทางแต่เช้าจ้าสิพากันไปเที่ยวภูทับเบิก <laughs> ขี่มอไซค์ไป คลิปรถมอไซค์เป็นตาหนาวตาหนาวสุดสิขี่ฮอด ครับ
ไปที่นี่
ครับ
ไม่ใช่ชื่อของเมืองสารเนี่ย
เดี๋ยวแม่เอาไปให้ครับแป๊บนึง
เย้ เย้
เพิ่นปั่นนี่น้ำมัน
อันนี้มอแมนอันนี้มอแมนเฮียนเฮา
มาอ่านแม่
เฮียนเพิ่น
ครับผม
เฮียนเพิ่นมันเป็นบ้านเฮา
กุ้งตัวใสๆดีดิ แคบหมู กรอบแห้ง ถาดมันโยก <coughs> เอามาห่อ เห็นข่าวไหมจ้ะ คือว่าแผ่นดินไหว เป็นตาย้านเนาะ ประเทศไทยก็มีแผ่นดินไหว อร่อย เอาส้อมมาประดับไปซื่อๆ จ้ะ ใส่นิ้วหยุมแล้วมันแซ่บ เผ็ด เดี๋ยวกินน้ำก่อนจ้า เผ็ด กรอบดีหลาย ยำไปยำมาเริ่มปวดแข้วแล้ว <laughs> ปวดกราม พี่น้องจ้า <coughs> มื้อนี้ก็มาทักทายกันเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า